อาหารกลางวันได้ที่ใต้หอประชุมราชพฤกษ์ค่ะ และเนื่องด้วยวันนี้นะคะเป็นการจัดกิจกรรมโรงเรียนของเราด้วยการเดินแบบแคทวอล์กนะคะ คุณครูแอบเห็นนะคะ แต่งกาย
ท่านรังษี รัตนปราการ นายกภาคีคนรักเมืองสงขลาสมาคม แม่แห่งชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม ขอขอบพระคุณทีมงานของโรงเรียนและนักเรียนทุกคนที่ได้ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนสมาคมนักเรียนเก่ามหาวชิราวุธขอเรียนเชิญค่ะ
กับผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติให้เป็นประธานในพิธีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีนาถ และเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์ อันดีรู้ถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของแม่ ซึ่งประสบและเป็นการ อบอุ่นอยู่กับตัวของลูกๆตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว
Queen Mother of our nation and all mothers who give life. Thank you all. ขอบคุณค่ะ
ยิ้มหวานๆนะคะลูกอ่า มีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ผู้ปกครองหน่อยค่ะ อ่าส่งยิ้มหวานๆวันนี้นะคะมีการ ขณะนี้นะคะ การแสดงของนักเรียนชั้นประถมวัยในชุดการแสดง
Nobody got a mom like mine. She's my world, she's my heart, and there's no girl, no matter what. Even when I'm lying, she loving me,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  love. She love me like nobody else. I'm telling you, telling you, telling you, telling you all. She taught me how to love myself. We go way back. Oh, I remember.
Who helped me grow up straight and true. I can never repay you.
I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Here's all for all you do. Happy Mother's Day, happy Mother's
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ สีเหลืองเข้ากันสุดๆเลยค่ะ ต่อไปค่ะ น้อง วิถีชีวิตของคนภาคกลางค่ะ และคุณแม่นะคะมาในธีมอีสานค่ะ เห็นได้ว่าคุณแม่มีกระติบข้าวเหนียวมาด้วย ไม่ทราบว่ามีข้าวเหนียวข้างในไหมคะคุณแม่ มีค่ะ ขอหนึ่งคำนะคะ โอ้โห มีค่ะ น้องโอตินและคุณแม่ค่ะ กินกันไม่ลงนะคะ คุณแม่กับคุณลูก สวยมากเลยค่ะ และคู่ต่อไปค่ะ ก็ได้มอบของที่ระลึกให้กับผู้ปกครองที่ร่วมเดินแบบแคทระลึกไว้เป็นประวัติศาสตร์ว่าครั้งหนึ่งเราก็เคยเป็นโมเดลนะคะ สไลด์ ขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะ
ไอ้น้องเห็นข้าวเข้าดวงใจ
ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสมาคมนักเรียนเก่ามหาวชิราวุธค่ะ